สวัสดีสู่ผู้สู่คนจ้า ยายวิก็เข้างานปกติคือเก่าพี่น้องก็ตามเคย ยายวิก็ได้ต้องเช็กรถก่อนออกรถนั่นเอง ทั้งข้างนอกข้างในเนาะ เช็กเฮ็ดหยังว่าติเช็กซุเทื่อเดะพี่น้อง เช้าก็เช็กแลงก็เช็ก เช็กเพราะว่ารถคันนี้ยายวิก็บ่ได้ขับคนเดียว พอยายวิจอดไว้ก็สิมีโซเฟอร์คนอื่นเพิ่นเอาไปใช้เนาะก็ได้เช็กเพราะว่าอาจจะมีการชำรุดหรือว่าบ่พร้อมใช้งานเนาะจ้ะเนาะ ยายวิก็ต้องตรวจสภาพแล้วก็เตรียมพร้อมออกเข้างานพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อพี่กองเพิ่นสิเข้าไปเมืองจ้ะ เพิ่นก็เลยขึ้นรถนำยายวิก็เลยได้คุยกันจักเล็กจักน้อย ทักทายยายห่างกันพี่น้องตามภาษาคนไทยเราพ้อกันอยู่ต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ พี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานดอกเพิ่นสบายสบายพี่น้อง เพิ่นมีป้าป๋าเลี้ยงตั่ว พี่กองเพิ่นสบายไปแล้ว ส่วนยายวิก็ทำงานต่อไปพี่น้องอ่า เช็กข้างนอกแล้วก็ต้องเช็กข้างในพี่น้องบางเทื่อว่า กะเพิ่นที่เอามาจอดไว้เพิ่นบ่ได้ตรวจเนาะ เผื่อลางเทื่อผู้โดยสารลืมของ นั่นแน่ย่างไปย่างมาผู้โดยสารก็ลืมของอีหลีตั่วพี่น้องเพิ่นลืมผ้าพันคอ เป็นเฮ็ดจั่งใดวะติยายวิก็ต้องเอาผ้าพันคออันนี้ขึ้นไปออฟฟิศพู้นแหล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นจะมีเลขาเสมียนดูแลอยู่ ดูแลสิ่งของที่เอ่อผู้โดยสารลืมไว้เนาะ แล้วเพิ่นก็สิเก็บไว้ให้ แล้วผู้โดยสารเพิ่นก็สิกลับมาเอาละจ้ะ นี่ยายวิก็สิออกรถแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ไปเริ่มต้นอยู่ที่พู้นละจุดแรกโรงบาลจ้ะพี่น้องก็สิเฮ็ดจั่งซี้ซุมื้อเวียกยายวีเนาะก็สิ กิจวัตรเป็นกิจวัตรประจำวันพี่น้องสิออกรถเอารถผัดบ่ออก ลืมเป่าบักหวีดพี่น้องบักหวีดอันนี้คือวัดแอลกอฮอล์ตัวต้องได้เป่า คันบ่เป่ารถบ่ออกเดะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราบ่ทันได้ test เจ้าของว่าพร้อมที่สิสิทำงานบ่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ยายวิก็พร้อมแล้วจ้ะก็พร้อมสิไปทำงานเนาะยายวิก็สิเอาผ้าพันคอขึ้นไปออฟฟิศแล้วก็กลับมารถแล้วก็ออกรถละจ้า สวัสดีจ้ะไปทำงานแล้วเด้อ